มันเป็นเรื่องปกติของเกมส่วนใหญ่ในยุคนี้ครับ ที่ต้องมีการ compelling shaders และ 50-50 ก็คือ มันจะเป็นเกมที่ unoptimized แต่สำหรับเกมนี้ผมขอบอกไว้เลยว่ายังดีกว่า Stalker 2 และเนื่องมาจากเกมนี้ใช้ Unreal Engine 5 ในการพัฒนา สาเหตุที่ทำให้เกมมันกระตุกนั้นหลักๆ ก็คือแม่งบังคับเปิด Ray Tracing นั่นมันก็ทำให้การ์ดจอที่มีอายุมากกว่า 5 ปีขึ้นไป เอาเกมนี้ไม่อยู่ แล้วมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าแบบ Speed Run เรื่องมันมีอยู่ว่าจักรพรรดิของ Tamriel ผู้ซึ่งถือครอง Amulet of King ได้เห็นนิมิตบางอย่างที่จะเป็นตัวบ่งชี้ว่าวันตายของเขาได้มาถึงแล้ว เนื่องจากว่ามันจะมีภาคีลึกลับมาลอบสังหารเขา กษัตริย์องค์นี้ก็ได้แต่หวั่นเกรงว่า Amulet of King นั้นจะตกไปอยู่ในมือคนชั่ว และนิมิตก็ยังบอกอีกว่าความชั่วร้ายที่อยู่ในเบื้องหลังของ Oblivion Gate มันจะได้มาเหยียบย่ำก่อความวุ่นวายให้กับโลกใบนี้อีกครั้ง ซึ่งนั่นมันก็เป็นหน้าที่ของคุณในการสร้างตัวละคร เพื่อที่จะมาเป็นเพื่อนอภิมหาฮีโร่คนนั้น ซึ่งในแต่ละเผ่านั้นมันจะมีค่า stat ที่แตกต่างกันไป และก็ความสามารถที่แตกต่างกันไป อย่างเช่นเผ่านี้ถ้าหากคุณคิดว่ามันเป็นมังกร เป็นกิ้งก่า พวกเขามีความสามารถพิเศษอย่างการหายใจในน้ำซึ่งจะเป็นประโยชน์กับเราหรือเปล่า กูไม่รู้ หลังจากนั้นเราก็ได้ตื่นขึ้นมาในคุก ซึ่งแม้ว่ามันจะเป็นฉากแรกแต่มันก็ทำให้ผมรู้สึกทึ่งในแสงของมัน ผมบอกเลยว่าการจัดแสงของเกมนี้แม่ง top tier จริงๆ ไม่ต้องมีReShade หรือ ENB อะไรวุ่นวายเลย เพราะแค่นี้มันก็กินเครื่องจะตายห่าละหลังจากที่ผมมัวแต่ชมไฟอยู่นั้น กษัตริย์ของ Tamriel นั้นได้เข้ามา ด้วยความโชคดีของเราก็คือห้องคุกนี้แม่งเป็นห้องที่เอาไว้สำหรับหลบหนีโดยที่ไม่มีใครรู้ และกษัตริย์ก็ได้บอกว่าหน้าของเจ้านั้นดูคุ้นหน้าคุ้นตาจังเลย เหมือนเป็นใบหน้าที่อยู่ในนิมิตของเขา พร้อมกับใบหน้าของลูกชายตัวจริง และหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้ออกเดินทางในทันที และเราก็ไม่รอช้าใช้โอกาสนี้ในการหนีคุก ซึ่งกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูมาติดคุกได้ไง กษัตริย์แม่งบอกว่าอาจจะเป็นลิขิตของพระเจ้าที่ทำให้เรามาเจอกัน หลังจากออกเดินทางมาผมก็ได้ทึ่งกับ combat แบบใหม่ วงเล็บในเก่าที่มันทำให้ผมตื่นตาตื่นใจอยู่แค่ 2 ชั่วโมง ต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยว่าผมไม่เคยเล่นภาคเก่า คือในระหว่างเล่นภาค remaster นี้ ผมลองไปเปิดใจเปิดภาคเก่าเล่นดูแล้ว แต่ก็ทนกับความเก่าของเกมมันไม่ได้ เออใช่แล้วมันก็อาจจะเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมสำหรับคุณ แต่สำหรับผมแล้วไม่ไหวว่ะแม่ง มันเก่าเกินกว่าที่ผมจะ enjoy กับมันได้ แน่นอนว่าใน remaster นี้มันทำให้มันดู Impact ขึ้น การต่อสู้ที่ดูมีอะไรมากกว่าเดิม แต่มันก็ยังดูjanky อยู่ดี โดยเฉพาะในมุมมอง third person แต่การเคลื่อนไหวแบบอื่นไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหรือการหมอบ มันก็ทำออกมาได้flow ดี ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้น และก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น เมื่อเราเลาะมาเรื่อยๆแล้วมาเจอกับกษัตริย์อีกครั้ง ทหารก็ระแวงว่าเรานั้นจะเป็นพวกเดียวกันกับมือสังหาร กษัตริย์ได้บอกกับทหารคนนั้นว่าให้ลดอาวุธลง เขาไม่ได้เป็นภัยกับเรา การที่เราไปอยู่ในนิมิตของราชานั้นทำให้เขาเชื่อใจเราแบบแปลกๆ โดยที่ยังไม่ได้เคยเจอหน้ากันด้วยซ้ำเขาจะมาแนะนำหนึ่งสิ่งให้กับเรา มันคือการเลือกชาติเกิดว่าคุณจะเกิดเป็นคนแบบไหน ซึ่งมันจะให้ค่า stat และค่า buff ที่อยู่ไปทั้งเกม และหลังจากนั้นเราก็ได้เดินทางมากับกษัตริย์ เขาก็ได้บอกกับเราว่าเวลานี้ได้มาถึงแล้ว แล้วก็ได้ฝากฝังกับเราไว้ว่า จงนำสร้อยคอ Amulet of King ไปให้กับลูกชายแท้ๆของเขา และก็หยุดเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้น ไปปิด Gate of Oblivion และในเพียงอึดใจเดียวตัวเราแม่งก็ยืนแข็งเป็นหินทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากยืนดูกษัตริย์ถูกฆ่าตาย ทั้งๆที่มึงก็ถือดาบอยู่ในมือ ก่อนหน้านี้มึงก็ฆ่าคนมาเป็นสิบ หลังจากนั้นทหารองครักษ์ก็ได้มาคุยกับเรา เขาบอกว่าถ้าเกิดกษัตริย์นั้นเชื่อใจนาย พวกเขาก็จะลองเชื่อใจดู และก็แนะนำให้ไปหาหลวงพ่อเจฟเฟอร์เจฟเฟอร์เจฟเฟอร์เฮียเรียกยาก และในคราวนี้เราก็จะได้เลือกสายอย่างเป็นทางการ หรือถ้าสายเหล่านี้ไม่พอใจคุณสามารถ custom เอาเองก็ได้ และหลังจากนั้นคุณก็พร้อมแล้วที่จะออกไปเผชิญกับโลกกว้างเมืองแห่งซิลิริลที่เป็นเหมือนกึ่งกลางที่เชื่อมกับสกายริมหรือมอร์วิน แล้วให้ตายเถอะมันสวยชิบเป๋งเลย พร้อมกับคำว่าให้ตายที่แม่งกินเครื่องชิบหายเลย และผมก็ได้เดินทางมาหาเจฟเฟอร์และก็ยืนยันตนกับเขาว่ากษัตริย์นั้นเชื่อใจกูขนาดที่ว่าให้ Amulet of King มา ฉะนั้นบอกข้อมูลที่กูต้องรู้ และก็ของจำเป็นสำหรับการเดินทางหน่อย เขาก็ได้บอกกับเราว่าตอนนี้นั้น Oblivion Gate นั้นได้เกิดขึ้น และก็ยังบอกอีกว่าให้เรานั้นไปตามหาหลวงพ่อมาติน เพราะเขาเชื่อว่าชายคนนั้นอาจจะนำพามาซึ่งชัยชนะ และเรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็เกิดขึ้นจากเมรูนเดกอนเป็นบุตรของเทพแห่งการทำลายล้าง อยากจะมายึดครองโลกหรือมันอาจจะไม่ได้ยึด
ยึดของโลก
มันอาจจะมาทำลายเฉยๆ เพราะว่าแม่งบ้าพลังเหมือนพ่อมัน หลังจากที่เดินทางมาถึงเมือง ก็ได้พบกับชาวบ้านชาวเมืองที่กำลังหนีตายกันอยู่ และให้ตายเถอะบทพูดแม่งแข็งชิบหายเลยด้วยความเป็นเกมยุคเก่า ผมบอกไว้เลยว่า remaster ในครั้งนี้แม่งน่าจะคงเอกลักษณ์ไว้ครบแน่นอน ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เล่นภาคต้นฉบับก็เถอะ แต่แค่นี้ก็ทำให้รู้แล้วว่าอะไรที่แม่งทำให้เกมนี้แม่งเป็นตำนาน หลังจากนั้นเราก็ได้มาคุยกับหัวหน้าทหารของเมืองนี้ ที่แม่งกำลังลังเลอยู่ไม่กล้าเข้าไปใน Oblivion Gate ซึ่งเรานั้นจะเป็นคนอาสาไปเอง และเมื่อเข้ามาก็ทำให้ผมรู้สึกว่าอย่างน้อยเบเธสตานั้นเขาก็ยังเก็บงานได้ดี แต่ถึงยังไงก็ตามมันไม่ใช่ที่ที่ดูน่าอภิรมย์ใจสักเท่าไหร่ ผมก็ได้ฝ่าฟันเข้าไปยังหอคอยก็ทำให้รู้ว่าการป้องกันของมันหละหลวมมาก แม่งปล่อยให้ลูกกระจอกนั้นเฝ้าทางปิดประตูไว้ แต่ยังดีที่ชั้นบนๆนั้นเราได้เห็นกับทหารเดโมราที่ดูน่าเกรงขามมากๆ แต่แท้จริงแล้วมันก็คือลูกกระจอกในเวอร์ชันอัปเกรด และด้วยการนั้นผมก็สามารถเข้ามายังแก่นกลางอย่างง่ายดายและก็ปิดประตู Oblivion Gate ในที่นี้ซะ และหลังจากนั้นผมก็หาที่นอนสักหน่อย เพราะว่าการอัพเลเวลของเกมนี้นั้นมาจากการนอน คุณสามารถเลือกอัพ stat ได้ตามใจชอบเลย ไม่ว่าจะเป็น Strength Intelligence แต่ว่า Level Up ในแต่ละครั้งนั้น เราจะสามารถอัพได้แค่3 Category เท่านั้น และก็อย่างละ5 point ด้วย ไม่มีการแบบว่าอัดไปที่ Strength อย่างเดียวไม่มี เขาบังคับให้คุณต้องเจียดไปอัพอย่างอื่นบ้าง ซึ่งกูไม่ถูกใจอย่างแรง และเมื่ออัพเลเวลอย่างเสร็จสิ้นแล้วผมก็ได้มาหากับหลวงพ่อมาติน ที่ผมจะ spoil เลยแล้วกัน เขาคือทายาทที่แท้จริงของอูเรียลซิปติมหรือกษัตริย์ของเมืองนี้ และจะให้พูดอีกอย่างก็คือไอ้ห่านี่แหละที่แม่งเป็นพระเอกตัวจริงไม่ใช่มึง ไม่ใช่มึงที่มึงเล่นอยู่ แต่ตอนนี้นั้นเขายังไม่รู้ตัวตนของตัวเองด้วยซ้ำเขายังคิดว่าเขาเกิดจากลูกหลาน farmer อยู่เลย แต่เราก็ยังดื้อด้านที่จะพาเขาไปพิสูจน์ว่ามึงคือพระเอก แต่ก่อนที่จะพาเขาไปพิสูจน์ก็ต้องช่วยเหลือเมืองนี้ซะก่อน ถึงแม้ว่า Oblivion Gate นั้นได้ถูกปิดไปแล้ว แต่ monster ที่ได้ออกมาจากประตูนั้นก็ได้สร้างความวุ่นวายให้กับเมือง และกูตี monster อยู่ดีหัวหน้าทหารแม่งกระชากคอเสื้อกูเฉยเลย หลังจากที่ผมช่วยเมืองจนสงบลง หัวหน้าทหารก็ได้คิดว่าเขาเหนื่อยล้าจากการทำศึก เขาเลยคิดว่านี่เป็นการดีที่จะได้วางมือ และเพียงพริบตาเดียวแม่งก็ถอดเสื้อให้เราเลย อารมณ์แบบกูไม่เป็นแล้วทหารไอสัตว์มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เป็นกูกูไม่อยากเป็นหรอกทหาร แล้วผมก็ได้เดินทางกลับมาหาเจฟเฟรย์ก็ได้ค้นพบว่าเหล่านักฆ่านั้นได้มาถึงที่นี่ พวกมันมาตามหา Amulet of King ซึ่งชาวบ้านคนนี้ก็กำลังหลบหนีอยู่ แล้วก็ได้กระชากคอเสื้อเขาก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น โดยทั้งที่มีนักฆ่ากำลังย่องจะมาฆ่าแม่งอยู่ แล้วได้พามาตินมาหาเจฟเฟรย์จนได้ เขาก็ได้อธิบายให้ฟังเกี่ยวกับนักฆ่าที่คอยมาฆ่าเขา และในระหว่างที่มัวแต่อธิบายให้เราฟังนั้นสร้อยคอนั้นก็ถูกชิงไป แต่เราก็ได้ปลอบใจกับชายแก่คนนี้ว่า อย่างน้อยชายนามมาตินนั้นก็ยังมีชีวิตอยู่ โดยเราจะพาเขาไปยังที่ปลอดภัย ที่ที่ซึ่งมีนักรบมากฝีมือ พวกเขาผู้ซึ่งอุทิศตนให้กับมนุษย์สายเลือดมังกร The Blade พวกเขาได้รอการมาถึงของพระเอกของเกมนี้ และก็กล่าวต้อนรับ Hail Dragonborn แต่ถึงยังไงก็ตามพระเอกคนนี้ เขาเก่งได้ไม่ถึงครึ่งของกีเดียดด้วยซ้ำและหลังจากนั้นได้แป๊บเดียวแม่ง crash เลย และภารกิจของเราหลังจากนี้นั้น คือการตามหาพวกนักฆ่าสืบว่าพวกมันนั้นอยู่ไหนและหัวหน้าของพวกมันเป็นใคร และก็นำซึ่ง Amulet of King นั้นกลับมาสู่มือเจ้าของ แต่ขอแวะมาพูดในส่วนของ gameplay สักนิดหนึ่ง ผมชอบภาคนี้ตรงที่ว่าอาวุธหรือชุดเกราะนั้น มันมีการสึกหรอ แล้วต้องหา item มาซ่อมหรือไปที่ร้านค้าเพื่อซ่อม ที่ผมชอบเพราะว่ามันเป็นการถีบ immersion ขึ้นไป มันให้อารมณ์แบบว่าเราอยู่ในยุคกลางจริง ๆ แล้วแวะมาพูดถึง map ที่มีความกว้างขวางอัดแน่นไปด้วยรายละเอียด มันทำให้เราอยากจะสำรวจเพราะความสวย แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้กูอยากรีบเล่นให้จบเพราะว่า frame rate แม่งตกชิบหาย หลังจากนั้นผมก็ได้เดินทางสืบหาต้นตอไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้มาค้นพบรังของพวกมัน และตัวกลางของเรื่องราวที่วุ่นวายนี้ มาจากชายที่ชื่อว่าแมนคาคัมมราน แต่ในระหว่างที่ผมนั้นบุกฝ่าเข้ามาถึงที่นี่ มันก็ได้ไหวตัวทันและก็หนีเข้าไปในมิติพาราไดส์แต่อย่างน้อยในการบุกมาครั้งนี้เราก็ได้รู้ว่ามันหนีไปที่ไหนและสร้อยคอนั้นอยู่กับใคร และเราก็ได้กลับมาอธิบายให้กับพระเอกเรา เขาก็ได้บอกกับเราว่าสิ่งที่ต้องการในการเปิดประตูไปหาพาราไดส์นั้น มันต้องการส่วนประกอบอะไรบ้าง ซึ่งนั่นมันก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องออกไปหามันด้วยตัวคนเดียว นี่กูเป็น เดี๋ยว กูเป็นใครวะเนี่ย มึงเป็นพระเอกไม่ใช่เหรอเฮ้ย และในขณะเดียวกันเราก็ต้องทำลายพวกภาคีบ้านั่นด้วย ไปตามฆ่าพวกมือซ้ายมือขวาของพวกมัน ซึ่งแน่นอนมันก็ต้องเป็นหน้าที่ของมึงคนเดียวอีกแล้ว และมากไปกว่านั้นเราก็ต้องมาเกลี้ยกล่อมสอสอให้เจียทหารของพวกเขามาคุ้มกันมาตินบ้าง กูทำทุกอย่างจริง ๆ ในเกมนี้ อาจจะไม่ใช่ทุกอย่างแต่มันแทบทุกอย่างอะและมันยังมีอีกนะ นั่นคือการตามหา artifact ในตำนานที่เป็นชุดเกราะ มึงต้องเอามาให้พระเอกใส่ <laughs> เนี่ยชุดเกราะสีทองเนี่ยที่มึงเห็นอยู่เนี่ยทว่า artifact ที่มาตินต้องการในชิ้นสุดท้ายนั้น ในที่สุดเราก็ไม่ได้ออกโรงคนเดียวแล้ว มันคือการที่พระเอกของเรานั้นได้มายืนล่อเป้าเลย เพราะเขารู้ว่าการทำแบบนี้ พวกเดโมราที่อยู่หลังประตู oblivion จะทุ่มสุดตัวเพื่อออกมาฆ่ามาตินอย่างแน่นอน นั่นรวมไปถึงประตูหลักของ oblivion ด้วย หลังจากถ่วงเวลาให้ประตูหลักนั้นเปิดขึ้นมา แล้วคุณลองเดาสิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีก ถูกต้องแล้วเป็นมึงคนเดียวจะต้องไปเอา artifact ชิ้นสุดท้ายนั้นด้วยตัวคนเดียว หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรให้มากมายนะก็บอกให้พระเอกของเรานั้นเปิดประตูไปยังพาราไดส์แล้วเราก็ต้องออกลุยในมิตินี้ด้วยตัวคนเดียว ในระหว่างทางเราก็ได้เจอกับเดโมราปากดีที่มันเก่งกว่าลูกกระจอกมานิดนึงและในที่สุดผมก็ได้ตามมาจนเจอ ผมชอบเกมนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องรอให้มันพูดพร่ำทำเพลงเหมือนตัวร้ายเกมอื่น เรารีบเข้าไปฟันให้มันจบๆแม่งเลย และหลังจากนั้นเราก็ได้ Amulet of King มา และเมื่อเรากลับมาแหม ใส่ชุดกษัตริย์ซะเตรียมพร้อมเลยนะแล้วแม่งทำหน้าแบบใส่ซื่อชิบหายเลยปากบอกก็เป็นห่วงเราไอ้เหี้ยและตอนนี้เขาก็ได้พร้อมแล้วที่จะขึ้นสู่บัลลังก์ของกษัตริย์ที่แท้จริงแต่ก่อนที่จะว่าอะไรไปมากกว่านั้นทหารคนหนึ่งก็ได้วิ่งเข้ามาบอกกับทุกคนว่า Oblivion Gate นั้นได้ถูกเปิดขึ้นในที่นี่บุตรชายแห่งการทำลายล้างนั้นได้เข้ามาถึงแล้วซึ่งนั่นมันก็เป็นตัวคุณที่คอยปลุกใจมาตินอยู่ข้างๆและเตือนสติกับเขาว่าเขาควรทำอย่างไรเขาบอกกับเราว่าเขาดีใจที่มีเพื่อนแบบเราแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ตามและตอนนี้เขาคิดจะทำอะไรสักอย่างซึ่งเป็นหน้าที่ของพระเอกจริงๆที่ต้องทำ และนี่คือการเสียสละของชายนามมาติน กษัตริย์แท้จริงของซีโรดิล เดกอนบุตรแห่งการทำลายล้างได้ถูกสังหารลง
Was defeated.
ด้วยการรวมกัน
With the dragonic blood
ของสายเลือดมังกรและก็ Amulet of King เขา
and the Amulet of Kings,
ได้ปิดประตู Oblivion อย่างสมบูรณ์
we have sealed the gates of Oblivion.
และก็นำพามาซึ่งความสงบสุขให้กับไทม์เรียลแต่คุณก็รู้ว่าความสงบสุข
Forever.
นั้นอยู่ไม่ได้เสมอไป
The last of the Septims passes now into history.
โลก ใบนี้มีคำทำนายว่าจะถูกกลืนกินอีกครั้งมึงอยากจะกลืนกินโลกอะไรนักหนาวซึ่งนั่น
I go gladly,
มันก็เป็นเหตุการณ์ของอภิ
for I know my sacrifice is not in vain.
มหาฮีโร่ที่มีนามว่ากีเดียแต่ใน ตอนนี้ยุค
I take my place with my father.
นี้ใช่ว่าจะมี ความสงบสุขเสมอไปเพราะมันยังมีการต่อสู้เกิดขึ้นอยู่
A little closer.
What's the matter?
Quickly now.
Getting tired?
The training of thousands has passed through me. My blood for the Empire. Watch the flank. Stand ready.